สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำขนมจากด้วยใบกระพ้อกันค่ะ อยากกินขนมจาก แต่ไม่มีใบจากมาทำ หลังบ้านมีต้นกระพ้ออยู่ เลยเอาใบกระพ้อมาห่อแทนค่ะ ทำแล้วอร่อยมากค่ะ เรามาดูขั้นตอนและวิธีทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราไปหาใบกระพ้อกันก่อนค่ะ นี่ค่ะ ต้นกระพ้อ นี่คือใบกระพ้อค่ะ เราเอาเฉพาะส่วนใบมาค่ะ นำไปตากแดดให้นิ่มนิดนึง เวลาห่อจะได้ไม่แตกค่ะ จากนั้นก็นำใบกระพ้อมาตัดให้ยาวพอประมาณค่ะ นำมาเช็ดให้สะอาด นำใบกระพ้อ2ใบมาซ้อนกันให้เหลื่อมกัน นำไม้กลัดมากลัดตรงกลางให้ติดกันค่ะ ทำเตรียมไว้ค่ะ สำหรับส่วนผสมของแป้งประกอบด้วย แป้งข้าวเหนียว
แป้งขี้ม้า
น้ำตาลขี้ม้า น้ำตาลทราย เกลือ
น้ำตาลทราย
มะพร้าวอ่อนและน้ำเปล่าค่ะ นำส่วนผสมทั้งหมดที่กล่าวมา
เกลือ มะพร้าวอ่อน
ใส่รวมกันค่ะ ถ้ามะพร้าวอ่อนขนาดพอดีขนมจะอร่อยมากค่ะ ระวังอย่าใส่น้ำเปล่าเยอะนะคะ เดี๋ยวแป้งจะเหลวเกินไป ห่อยากและไม่อร่อยค่ะ เมื่อใส่ส่วนผสมครบแล้ว ก็คนผสมให้เข้ากันค่ะ นี่คือแป้งที่ละลายเสร็จแล้วนะคะ ให้ได้ประมาณนี้นะคะ ละลายแป้งเสร็จแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือการห่อขนมค่ะ คนที่ห่อขนมคือคุณแม่ค่ะ ถนัดทั้งมือซ้ายและมือขวาค่ะ มาดูวิธีการห่อขนมกันค่ะ นำใบกระพ้อที่เตรียมไว้แล้ว ตักแป้งใส่ลงไป กะให้พอดีกับความยาวของใบกระพ้อนะคะ เกลี่ยแป้งให้บางหน่อยจะได้สุกเร็วค่ะ จากนั้นก็ห่อให้เรียบร้อย ใช้ไม้กลัดหัวท้าย และตรงกลางกลัดหลังสุดค่ะ หรือจะกลัดจากหัว กลาง และท้ายก็ได้ค่ะ แล้วแต่ถนัดนะคะ สำหรับไม้กลัด เอาก้านมะพร้าวมาตัดให้แหลมๆทั้งสองด้าน ให้ยาวพอเหมาะค่ะ จะได้กลัดง่ายค่ะ ห่อนี้เสร็จแล้วนำไปวางในถาดค่ะ มาดูการห่อห่อต่อไปค่ะ ถ่ายไว้ดูหลายๆมุมค่ะ ห่อนี้แม่ตักแป้งขนมด้วยมือซ้ายค่ะ จะดูแปลกตาไปนิดนึงค่ะ แม่ห่อด้วยความชำนาญมากค่ะ ห่อเสร็จอีกหนึ่งค่ะ เมื่อห่อเสร็จแล้วก็เตรียมนำไปย่างค่ะ ในการย่างใช้ถ่านค่ะ และต้องระวังอย่าให้ไฟแรงเกินไป ใบกะพ้อจะไหม้ เพราะใบกะพ้อจะบางกว่าใบจากค่ะ พลิกกลับด้านให้สุกให้ทั่วทั้งสองด้านค่ะ ย่างไฟอ่อนจะสุกและสีสวยด้วยค่ะ เมื่อดูว่าสุกดีแล้วก็ยกขึ้นค่ะ ถ้าย่างโดยใช้ไฟพอดี สีจะออกมาสวยมากค่ะ นี่คือขนมที่สุกแล้วนะคะ กลิ่นจะไม่หอมอย่างที่ทำด้วยใบจากค่ะ แต่อร่อยมากค่ะ ลองทำกันดูนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ